ขอแสดงความยินดีกับน้องไอเดีย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า
จากผลการสอบวัดความรู้วิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ระดับประถมศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยชลบุรี วิชาคณิตศาสตร์ได้ เก้าสิบสอง จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ คะแนน อันดับที่ สิบแปด ระดับจังหวัด วิชาวิทยาศาสตร์ได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ คะแนน อันดับที่ แปดสิบห้า ระดับจังหวัด คะแนนรวม สองร้อยสาม จาก สามร้อยหกสิบ คะแนน อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ระดับจังหวัด
น้องไอเดียได้ติวกับสถาบัน Hope Tutor
สั่งสมทั้งเทคนิคและความรู้จากทีมงานคุณภาพ
ถึงแม้น้องไอเดียจะอยู่ชั้นป ห้า
แต่ก็ทำคะแนนสอบพรีเทสจุฬาภรณ์ได้คะแนนสูงมากในระดับภูมิภาค
หกคูณสิบเป็นสองร้อยหกสิบ บวก square root สี่เป็นสองร้อยหกสิบสองบวกเก้าเป็นสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคูณหนึ่งเป็นสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเอาไปบวกศูนย์เป็นสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
ตัวเล็กแต่ความสามารถล้นเหลือ ใครอยากเก่งแบบน้องไอเดียก็รีบมาสมัครเรียนกับ Hope Tutor นะครับ
น้องๆ คนไหนที่สนใจอยากสมัครเรียน สามารถติดต่อเราได้ทาง Facebook ไลน์ หรือโทร ศูนย์ เก้า หก สาม ศูนย์ หนึ่ง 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 สี่ ศูนย์ พวกเราทุกคนรอพบกับน้องๆ อยู่นะครับ